เอาล่ะ ใครที่กินน้ำอัดลมเยอะๆนะ น้ำอัดลมที่มีน้ำตาลน่ะ หรือไม่ก็เครื่องดื่มอะไรก็ตามที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ อย่างชาไข่มุก อย่างกาแฟเย็น หรือเครื่องดื่มทุกชนิดที่ประเทศไทยมีหรือที่ไหนก็ช่างที่มีน้ำตาลเยอะๆ ฟังให้ดี เราได้ข้อคิด จากคนไข้คนหนึ่งที่เราไปดูแลที่ศูนย์กายภาพบำบัดที่ได้รับ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเส้นเลือดอุดตันในสมองเนี่ย เขา พลิกชีวิตของตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือด้วย น้ำอัดลม มันน่าตกใจมากเลย เราเน่ะเป็นคนต่ำต้อยด้อยค่ามาจาก ฐานะครอบครัวที่ยากจนข้นแค้น การศึกษาไม่สูง แต่เรามาดูแลคนคนนี้ที่เป็นศาสตราจารย์นะ เขียนหนังสือทางทฤษฎีมาเป็นร้อยเล่ม ออกไป เขาเรียกอะไรนะ เป็นวิทยากรไปสอนนักศึกษา ระดับปริญญาโทปริญญาเอกหลายๆที่หลายๆประเทศ แล้วก็มีศูนย์บำบัดทางจิตเป็นของตัวเองนะ เป็นคนที่มีการศึกษาสูงมาก ครอบครัว เพื่อนฝูงมีฐานะที่ดีมากนะ ครอบครัวเขามีแต่พวกเป็นศาสตราจารย์ แล้วก็เป็นทำงานในให้แก่องค์การนาซาต่างๆ แล้วเราก็มาเกิดข้อคิด <laughs> ได้ดูแลคนคนนี้นะ จากคนที่มีความ รู้สูง ตำแหน่งสูงๆเนี่ย พลิก กลายเป็นคนที่ เหมือนเด็กไปเลยอะ เหมือนเด็กไปเลยกับความ สูญเสียของสมองที่เกิดจากการติดน้ำอัดลมนะ คนนี้กินน้ำอัดลมแบบ แทนน้ำอะ แทบไม่กินอย่างอื่นนะ ติดน้ำอัดลมมาก นะ การที่กินน้ำอัดลมกินของหวานเยอะๆ มันไปทำอะไรเหรอ ก็ มันไปแปลงใน มันกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไปเปลี่ยนเป็นน้ำ เป็นไขมันนะ ที่เกาะตามเส้นเลือดอะ บางทีเราไม่รู้ บางทีเราไม่เข้าใจ เราคิดว่าไขมันในเส้นเลือดเนี่ย มันเกิดจากการที่เรากินไขมันเยอะๆ จริงๆกินไขมันเยอะๆ มันก็ไม่ใช่ว่าดี แต่ว่าการกินน้ำตาลเยอะๆ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปทำให้เกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือด และก็คือไปอุดในสมองนั่นเอง มันสามารถอุดได้ทุกที่แหละ แต่ถ้าไปอุดในสมองเนี่ย ชิบหายเลยค่ะ มันก็จะทำให้เราสูญเสียการเคลื่อนไหวนะ มันจะแล้วแต่ว่ามันไปโดนส่วนไหนของสมองนะ แต่คนคนนี้โดนหลายที่นะคะ ทำให้สมองของเขาเนี่ยมีความจำเสื่อม แล้วก็จากผู้ใหญ่เนี่ยกลายเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกเป็นเด็กไปเลย จนเราเนี่ย ซึ่งไม่มีการศึกษามากมายเนี่ยต้องมาสอนเขานะ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะ ใครที่ติดของหวาน ติดน้ำตาล ติดแป้งนะ งดซะ เพราะว่า มีโอกาสเป็นสโตรกสูงมากเลยจ้ะ นะ ฝากไว้